สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Battlefield Mobile นั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้ก็เปิดให้ทดลองเล่นใน store ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะสำหรับเกมตัวนี้นั่นเองนะผู้ชมครับ ตัวนี้นะครับยังเป็นแค่เวอร์ชั่นตัว Early Access เท่านั้นเองนะครับเป็นเวอร์ชั่นที่อยู่ระหว่างพัฒนาเนาะเพราะฉะนั้นตัวเกมยังไม่ใช่ตัวเต็มแต่อย่างใดท่านผู้ชมครับนี่ระบบการยิงอัตโนมัติก็จะเป็นแบบนี้เลยท่านผู้ชม เกมนี้ก็จะมีพวกรถมีรถถังให้ขับด้วยนะครับอาจำกระโดดไปฟึบนี่อันนี้ยังอยู่ในช่วงอ่า tutorial อยู่นั่นเองท่านผู้ชมครับอ่ะยิงครับอ่ะเข้าหัวเข้าหัว อันนี้ก็จะมี option ให้เลือกนะครับ ว่าเราจะใช้การยิงเป็นแบบ auto fire หรือว่า manual นั่นเองท่านผู้ชม ผมใช้แบบ auto fire แล้วกันเนาะจะได้ยิงแบบง่ายๆท่านผู้ชมนี่มามามายืนทำอะไรกันพ่อหนุ่มยืนทำอะไรกันพ่อหนุ่มสไลด์ครับ ย่อลงไป คานสิ โอ้โห คาน <laughs> คานคานเฮ้ยจะไปไหนกันลูกพี่ จะไปไหนกัน จะไปไหนกัน จะไปไหนกันฟึบลุกดิดูลุกดินายลุกดิ เออ ค่อยๆไปนะครับ เรียบร้อย ทีนี้ก็ตัว อาร์ พี จี ท่านผู้ชมครับ เอาไว้ยิงพวกรถถังแบบนี้ท่านผู้ชม นี่ดูดิ นี่โหแม่งติด รถถัง รถถังจะยิงเราแล้ว จะยิงเราเหรอ จะยิงเราเหรอ <laughs> นี่ครับ อย่างที่บอกไปนะ มันจะมีการขับรถถังอะไรแบบนี้ด้วยท่านผู้ชมครับ โดดลงไปเลยได้ไหมฟึบ ไปครับ ไปที่รถถังกัน เขาขับได้ไหมเฮ้ย ได้ว่ะ นี่การควบคุมนะครับ ก็จะเป็นการใช้ D-pad ทางด้านซ้ายมือแบบนี้เลยท่านผู้ชม นี่ อันนี้จะเป็นตัวกราฟิกในเวอร์ชัน Early Access รอบใหม่นะครับสำหรับตัวนี้เนาะ ถือว่ากราฟิกถือว่าใช้ได้เลยนะครับ โอเค ลอง test ตึกดิ ตูมโอ้โหสะใจ <laughs> เฮ้ยยิงตึกถล่มว่ะ ชัดเจน ชัดเจน Battlefield มันต้องอย่างนี้นะผู้ชมสำหรับ Battlefield Mobile เนาะ เป็นเกมที่อ่าหลายๆคนรอคอยนั่นเองอ่ะมายึดจุดนะครับ เช็คจุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาธงลงปักเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ก็จะเป็นตัวแผนที่ขนาดประมาณนึง โอเคฟึบ อันนี้ก็จะเป็นปืน ปืนแบบนี้นะครับ เล็งแบบนี้ มันมี quest อะไรให้เราทำหรือเปล่า นี่ มีศัตรูอยู่ข้างหน้า นี่ แบบนี้ท่านผู้ชม โหดจริงๆ เจอรถถังกับรถถังกันหน่อย รถถังกับรถถังกันหน่อย ตูม ตูม โดนไปครึ่งหลอด ตูม ตูม โอ้โห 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 โดนไปอีกทีนึง reload เร็วๆหน่อย เออ ไอ้พวกข้างในทำไงดี ยิงเข้าไปอัดพื้น <laughs> อัดพื้น <laughs> อันนี้ก็จะเป็นช่วง tutorial ก็จะเป็นประมาณนี้ท่านผู้ชมครับ ทีนี้ท่านผู้ชมครับหลังจากจบ tutorial ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมีจุดให้เราเลือกลงนะครับ แล้วก็ทางด้านขวาก็จะมีพวกอาชีพต่างๆเนาะให้เราเลือกนั่นเองท่านผู้ชมครับ นะเดี๋ยวลองเลือกดูนะครับ แล้วเลือกจุดที่สามารถลงได้หรือว่าจะไปเกิดตรงรถตรงนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเกิดจุด A นะครับ แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นอาวุธปืนนะครับ ระวังพวกรถทงรถถังด้วยนะครับ นั่นไง พูดถึงก็เจอเลยนะครับ เพราะว่าเราสู้ไม่ได้ไง เราไม่มี อาร์ พี จี เราวิ่งก่อน เขาจะตู้มใส่เราไหมเนี่ย หนีก่อนหนีก่อน <laughs> เพื่อความปลอดภัยนะครับ ตัว gameplay ก็ยังเหมือนอตัวก่อนหน้านี้ท่านผู้ชมครับ รู้สึกยังไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่เนาะ ยิงไป ยิงไป ออกมาดิ ออกมา ออกมา เรียบร้อยครับผมหนึ่งคิว สบายสบาย reload ภาพมันค่อนข้างมืดนะ ในความรู้สึกผมนะครับท่านผู้ชม โอเค อยู่ไหนเอ่ย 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 อยู่ซ้ายมือใช่ไหม วิ่งไป วิ่งไป เรียบร้อย โดนลุมครับ โดนลุม โดนลุม เรียบร้อย ผมใช้ระบบการยิงแบบออโต้นะครับ เพราะว่ามันควบคุมค่อนข้าง อ่า ผมว่ามันง่ายดีนะครับ เราแค่หันเป้าให้ตรงนะ มันก็ค่อนข้างโอเคแล้วนะครับ โอเค ลูกพี่หมอบขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย โดนข้างหลัง นั่นไง ว่าแล้ว ผมว่าแล้ว <laughs> โอเค เราเลือกจุดเกิดใหม่ เลือกอาชีพใหม่นะครับ ไปเกิดตรง E แล้วกันนะ เหมือนฝั่งผมจะโดนยึดจุดค่อนข้างเยอะเลยนะ จุดโดนยึดไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ คือเกมนี้จะมีการ checkpoint แล้วก็ทำการยึดจุดนั่นเองท่านผู้ชมครับ กระโดดข้ามไปเลย วิ่งกัน นี่ครับ เห็นบรรยากาศตอนที่ แสงมาเต็มเนาะ ก็ถือว่าใช้ได้ประมาณนึงนะครับ อย่างที่บอกไปตัวเกมมันยังเป็นแค่ Early Access เท่านั้นเองเนาะ สำหรับตัวเกมนะครับ ยังไม่ค่อยมีระบบอะไร เรียกว่าไม่มีเลยดีกว่านะครับ ก็คือสามารถเข้ามาเพย์กันได้เลยเนาะ สำหรับตรงนี้ท่านผู้ชมครับ เรียบร้อยไปดี เรียบร้อยไปดี เราจะไปบริเวณตรงนู้น ซ้ายไม่มี ขวาไม่มี วิ่งเลยครับ วิ่งเลย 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 โดดไป ไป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  นู่นไงครับ มีคน มีรถถังอยู่อ่ะท่านผู้ชม มีรถถังอยู่อ่ะ <laughs> เราไม่มีอ่ะ ผมเปลี่ยนดีกว่า มารถถังขึ้นมาเว้ย เฮ้ย แม่งโคตรโหดเลย นั่นน่ะตู้มมาอยู่ข้างหลังเนี่ย วิ่งก่อน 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 <laughs> แม่งรถถังมาว่ะ โอเค ไปข้างบนกันท่านผู้ชม อยู่จุดเกิดเรานี่แหละ มีศัตรูไหม แล้วมีพวกกันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีศัตรูอยู่บริเวณตรงนี้ด้วยนะครับ อืม เรียบร้อยไปดิ มีคนยิงนะครับ ไม่ใช่ผมยิง เอาเอาเอาลูกพี่เอาลูกพี่ โอ้โหโดนข้างข้างซ้ายมือนะผู้ชม <laughs> อะไรกันนี่อะไรกันนี่ โอเค ต่ออีกสักเล็กน้อยนะผู้ชมครับ อ๋อพวกกันพวกกัน นี่นี่รถถังนะผู้ชมมาแล้วเราต้องสักหน่อยแล้วแหละ <laughs> มา คือถ้าเขามี อาร์ พี จี อ่ะโอ้โหจบเลยนะ คือไม่มีนี่แบบ มันนะผู้ชมครับ รถถังมันจะพังเพราะผมขับหรือเปล่าวะ มามาครับ นี่ยิงเข้าไปเลยไหมเนี่ยเอาเข้าไปเลยไหมเนี่ย ตูม ตูมเข้าไปเลยไหม ตูม ตูมอัดไปก่อน ขับไปดูข้างหน้ากันดีกว่าว่ามีใครอยู่แถวนี้ไหม <laughs> ได้ขับรถถังนี้แม่งโคตรโหดเลยนะมันไม่ค่อยว่างให้ขับนะครับมันจะมีคนแบบไวนะครับได้ขับรถทงรถถังเนาะ เออผมบอกเลยว่าถ้าลงแล้วแบบเสียรถแน่นอน สำหรับรถถังอะ นี่ครับยิงแบบโคตรโหด นี่ครับยิงโอ้นั่นไง อาร์ พี จี นะผู้ชม นี่ไงถ้ามีปืน อาร์ พี จี อ่ะมันค่อนข้างได้เปรียบเนาะแต่จะมีหรือเปล่าในประเด็นน่ะ นั่นน่ะ ผมเห็นเขานะ แต่ก็ตามที่ท่านเห็นนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครสนใจเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ